ลุงโด่งจ้า
จ๋า
เข้ามาเถิงแปลว่าหยังจ้า
คำว่าเถิง เถิงแปลว่าสุดยอด
บ่แม่นเถิงแปลว่าเมาเมา
เถิงแปลว่าสุดยอด คนอีสานเขาแปลว่าคือเถิงเถิงแค่อู้เถิงเว้ยเถิงเถิงจัง เถิงแปลว่าสุดยอดเขาก็เลยเรียกลุงเถิงก็เลยว่าโอ้สุดยอดซื่อม่วน
เป็นเหลิงแน่
เป็นเหลิง
เป็นเหลือง
ใช่
<laughs> ถึงจนเหลือง
เป็นเหลิงเนาะเหลิง Channel
เหลิง Channel
นี่ก็บอกเดี๋ยวให้พ่อนกจ๋าว่าขอบคุณช่องเหลิง Channel สตูดิโอ
นี่ตากล้องคนใหม่
ตากล้องใหม่ โอ้
แต่เห็ดบ่เป็น
เดี๋ยวสอน เอาบ่
วันนี้มีตากล้องมาสมัครงานใหม่ครับผม
เราจะรับดีไหมเนี่ย
เราจะรับไหมครับ เอาทดสอบดูทดสอบ ถ้าได้ทรงได้ครับ ถ้าได้ทรงได้ นี่ครับ เป็นนางเอก MV ของเราเองครับนี่
ถ่ายเองถ่ายเองเล่นเอง
ท่าประจำเข้ามานะครับ
เจ้าดุกดิกของเขาเอง
ท่าประจำ
ท่าประจำของเขาครับ ต้องคนนี้เลยนี่
นี่
ไปแล้วครับ แล้วเขาก็เดินไปเดินไปปุ๊บไปจับน้ำโค้ก
เดี๋ยวเขาก็ดุกดิกอีกแล้วครับ
นี่ แล้วก็จับน้ำโค้กขึ้นมาดูดครับ ชึบ นี่ก่อนเขาจะพอ ครับ